อะไรวะเนี่ย แต่กี่ดอก
สอง พ่อตามไปไหมพ่อ
สองดอก ฮะ อ๋อ แสดงว่าแกเอาไปกินแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนลูก
ร้อยสี่สิบบาท กดได้สแกนได้ครับ หน้าห้องบัตร
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราพาครอบครัวไปดูลำไยไหทองคำนี่ชอบมากๆเลยนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยน้องลำไยไหทองคำเราไป ดูน้องลำไยเดินเที่ยวงานในร่มเกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนกลางคืนหลังกลางคืนเราก็วิ่งงานนะครับรับงานปกตินะสุริยาบรรทุกครอบครัวก็ต้องมาเวลาก็ต้องมีงานก็ต้องทำเงินก็ต้องมีกินใช้ทุกวันเนาะยังไงก็ให้เพื่อนๆตั้งใจทำงานกันด้วยนอกจากให้เวลาครอบครัวแล้วก็ต้องทำงานด้วยเที่ยวได้กินได้ทำงานได้อ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้เราอยู่ที่อ่าบางปูนะครับตรงแถวแถวซอยอ่าสมุทรสมุทรบางปูโอ้ยโรงพยาบาลอะไรสักอย่างนี่แหละโรงพยาบาลสมุทร เจ้าสมุทรบางปูหรือเปล่าตรงข้ามนะครับผิดถูกก็กราบขออภัยด้วย มามา สวัสดีครับสวัสดีชาวรถบรรทุกนะ คลิปนี้จะพาดูเจ้าปอนถอยออก เลยเลยเลย เดี๋ยวให้สัญญาณมือเอานะ เสียงเข้ากล้อง นี่ต้องถอยตูดไปทางนี้นะเพื่อจะหันหัวออกไปทางนี้ ได้ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว มามา
เลยเลยเลย เอาถอยตูดไปทางโน้น ยกใหม่ ไปยังไง ถอยกลับรถเหรอ น่าจะถอยกลับรถ ถอยกลับรถใหม่นะถอยแทงตูดไปทางนี้ไม่ได้ อ้าว ไม่ที่กลับรถข้างใน ถอยกลับรถ ไปสักไกลเลย เลยเลย
ถ่ายดู ดูรถเหรอคะเนี่ย
จ้ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเมื่อเช้าเรามากันสองคันมาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเดินหน้าเข้าลงทีเดียวพร้อมกันนะครับเจ้าสามหกเสร็จก่อนออกก่อนนะครับ พอเจ้าสามหกออกถอยออกก็อย่างที่ผมถ่ายให้ดูแล้วก็ตาพอเราเสร็จเราก็ ถอยออกเจ้าสามหกไม่กล้าถอยออกทีเดียวต้องโยกไปกลับรถอีกรอบหนึ่งของเรามันหัวหกล้อมันจะสั้นกว่าแล้วมันจะง่ายกว่าก็เลยถอยออกประมาณนี้ก็อย่างที่เห็นเลยยังไงพอได้ความรู้บ้างไหมกับคลิปนี้นะครับยังไงต้องกราบขออภัยด้วยน้ำยาขัดยางตราเทวดาของเขาดีจริงๆนะครับน้ำยาขัดยางตราเทวดากันน้ำนะครับลองไปสั่งใช้ดูในตะกร้าใน TikTok หรือ add ไลน์นะครับ add ไลน์ท้ายคลิปก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันหน้างานบางปูเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ